โอ้ ตายแห้งเลยทุกคนเลย
พวกไม้กัน
โอ้ เบิ่ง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  รอบนี้ตัวใหญ่รอบนี้ เสียได้จับได้ นี่ทุกคนนะ ทุกคน โอ้
ตัวใหญ่นะ
ตกน้ำละตกน้ำละ
เอาเลย
เอาทักทายสบายดีพี่น้องป้องไป หลังจากที่เรากินข้าวแล้วแล้วก็ <coughs> พักย่อยนิดนึงแล้วก็บัดนี้ก็จะไปหาการเนี่ยบัดนี้ หาการพุละแถวโฮยแถว พุละเนาะ หาการกระทางเสร็จเราโฮยกับการกระทางแล้วก็ ไปเบิ่ง อันนั้นนำเบิ่งเห็นกินมาไม้นำทุกคนเลย ไปมันนี่ก็สามคนเบาไม้แล้วก็เบาห้อยก็ คอย กลับไปลุ้นบ้างว่าทั้งสามคนเฮานี่มันสิมานอยู่บ่มันนี่สิมีเนื้อให้ให้บายอยู่บ่เนาะ เอาไปติดตามรับชมไปนำกัน ไปลุ้นไปนำกันทุกคนเลยลุย เอาทุกคนมานี่ การเราโห้ยได้บ่นี่ได้ กระถางมันมักอยู่ ตามเข้มโห้ยเนาะมันลงมานอนนะ โอ้ทุกคน บ่ไม้เพิ่นเห็นละ กระถางตัวหนึง
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว
บ่ไม้เพิ่นเห็นกระถางละ
ดูนะ
โอ้
ไอ้ตัวนั้นเลย ไทยไทยไกลนะไปจับปลารถจับคอมัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวทีละทึกไง
นี่ทุกคนนะ
น้อย
เดี๋ยวคอยสิเอาไปจับเอาเด้อ
ทำเอาจะดีเด้อ
จับคอมันเด้อ
นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคน
น้อย
โอ้
นี่
โอ้ตัวใหญ่ไปเลยเนาะ
ไง
นั่นนี่
เป็นแห้งมา
ฮะ มันเชื่อดู โอ้มานมานมาน
โอ้หลักไปมาเนี่ย
ไปทุกคนได้ตัวหนึงละ นะครับลุยต่อบัดนี้ตัวแรกแห้งมาเท่ากับไม่ใหญ่ไปเลย ถือว่าแน่มานเท่ามันเนี่ย ไปไป มันมักอยู่น้ำนี้ได้ น้ำมันงางาไม้ตามเพยนี่ทุกคนเลย งาไม้ แบบว่ายอดลงมาตามมันนี่นะ ตามแคมน้ำเนี่ยมันมักอยู่ได้ มันลงมานอน ลงมานอนอยู่แคมห้วยนอกกระถางนะ โอ้น้ำกัน โอ้น้ำกันทุกคนพี่ เพียงหัวเข้าเลย
แต่มันมีอยู่สูงก็ไหมเนาะ มีบ่ตัวอยู่สูงก็ไหม มีบ่ตัวอยู่สูงก็
ไม่สูง
โอ้ส่วนหลายอยู่ต่ำ
เจอน้ำแกงมานี่โอ้ สิไปได้อยู่บ่ คุณทุกคน น้ำแกงตัวนาพวกอะ สิไปได้อยู่บ่ ตรงนู้น แม่นเลิกปะโทนี่ โอ้ เฮ็ดแบบเสียวอีกละ หมดหมดนี้นะลงอยู่นี่นะ ลงคุมโลด โอ้อันตราย ยานพลาดเลยทุกคนเลย โอ้ บ่ห้อยใช่มาฮอดอยู่บ่ห้อยนะ เฮ้ย <laughs> เฮ็ดเฟิร์กินนี่นะ เฮ็ดเฟิร์กินนี่นะ โอ้บ่ห้อยเห็นงูเขียวห้องกูโอกอีก <laughs> ตกใจ โอ้ห้อยก็ลงคุมกินนี่ โอ้ ลงคุมนี่ล่ะคุมพลานหินนี่ทุกคนเลย ลิฟโลด โอ้
เออลุกมาเลย
เป็นอย่างไรทุกคนกระถางแต่ว่า
ลาก
แต่ว่าแต่ว่ารอบนี้ตัวน้อยรอบนี้
อ่ะวันนี้ก็ได้นี่ตื่นๆนี่ เฮ้ย ยึดเลยเลย
นี่โอ้ เบิ่งดู ใหญ่บ่ นี่ทุกคน ลูกมันนะ ตัวมันใหญ่น้อยๆเองเนาะ แต่เขาเอาชิไม่เอาตัวน้อยนะ เอาชิบ้าไว้
ได้นะ ไปทางน้อย
เออ เขาเอาแต่ตัวใหญ่ตัวน้อยเขา บ้าให้มันใหญ่ก็ยังเอานะทุกคน อืมยาวก็ยากตัวนี้ ทุกคน
นี่
ตัวใหญ่ได้ป่ะนี่นะ
เอาอย่าเผาอย่าเผาอีกไปเนาะ เฮ้ยผมไหมมัน จับเอา
โอ้ เบิ้ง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 
โอ้
รอบนี้ตัวใหญ่รอบนี้
กระทาไปสิ
โอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อ
จับมันจะมีมันบ่ไปบ่ สูงให้นึงนะ
จับบ่ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยไม่ให้จับนะไม่ไม่
ยิงบ่ยิงบ่
ยิงไหมยิงยิง
ไม่เขาจับไม่
บ่บ่บ่จับบ่จับ
ไม่เขาจับ ไม่เขาจับเอาไหม
มึง
ไม่เขาจับเอาไหม
เดี๋ยวกูจับเอา
ตัวจะจับได้ตัวจะจับตัวตัวนะ
อ่ะได้ไหม
น่ะมันจะโดนแล้วมันจะโดนแล้วเอาไหมเอาเลยเอาเลย
ยิงบ่
ยิงแล้วนะ จับไปเลยเสียได้จับได้
เอาเลยครับ
เห็นทุกคนเนอะ
เอา
ทุกคน
ได้นะเอา
โอ้
ทำตัวง่ายนะ
ตกน้ำละตกน้ำละ
เอาเลยได้ไปทู
มึงก่อน
เลย
โอ้
ใหญ่แน่เลยตายเลย
อืม เขาสิจับอะไรจะจับ
โอ้ทุกคนนี่ นี่ทุกคน
ใหญ่เลย
นี่
ใหญ่เลยนี่
อ๋อตัวมันใหญ่เลยเนี่ย
จับตัวใหญ่
นี่
ใจ
อ๋อ
ตัวนี้ยุบเลย
รอบนี้ใหญ่รอบนี้
ดำมันกิน
โอ้ตัวยางจะนอนนานตะกี้นี้นะ โอ้จนจะตำโลด
นี่ทุกคน โอ้
ใจมาเลยพี่เนาะ เห็นจงโตเห็นมาเลย
มาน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  ในช่องโตแล้ว
โอ้โหมันกำจนมีหอบจน
อือโหก็มีย่อ
ไม่ใช่อย่าจับแบบนั้น
มีถือปลายมันเนาะ ทิ้งค้างกันยังอยู่
อืม
โอ้มานสองตัวเลยทุกคน มานสองตัวแล้ว ตัวที่หนึ่งเขาจับเอา ตัวที่สองนี่ มันใหญ่เกินทุกคนเลย ถ้าเขาจับเอานี่มีโอกาสพลาดเดี๋ยวมันจะครบมือเขา เขาก็เลยตัดสินใจ สังหารเลย นะ ท่านไม่ได้มันมันใหญ่ มันโตน้ำไปนี่ถือว่าเขาพลาดโอกาส ไปเนื้อเลยมันนี่นะ ไปไปลุยต่อ เลาะโหยไปในกาชุดผู้กะไก่เติบ คือสิมาลายตัวอยู่มานี่ ไปไปลุ้นกันทุกคน เลาะโหยเลาะลงมาเลาะลงมาโค้มมดคอยกะ ไฟโค้มมดทุกคนเลยนี่ เหยื่อก็พอเป็น หินหินอยู่ ยังแต่ของมาใหม่ก็มาห้อยเพื่อนละ แต่ไม่ฮู้แต่ไม่ฮู้ว่าจองจองคนนั่น จักช้ำเลือดเราไฟเนาะที่ฮอดวิทโหยอยู่บ่มันนี่ <laughs> ของคอยนะเมื่อแล้วของคอยนะ ก็แต่เยื่องกัน พอมีโคมมานะ มีเต้ขี้หินได้อยู่ โคมคอยกะช้ำนี่ละนี่เสียงมันนะ อืม อืม โอ้อ้าหนำ โอ้ โธ่ เพียงขาโลด อืมหอยกะ โอ้โคมมึงเสียงไฟโคม <laughs> โอ้บอลนี่ ระวังดีๆบอลนี่นะ พูบได้นี่นะโอ้ โอ้ไหลแห้งเลยทุกคน ทางนี้นะมาหอยเอ้ย <laughs> โอ้ โอ้ คนทุกคนป้าต้อง เยอะหมดนี่ดู นี่ ว้าบอลนี่คักอะไรเนี่ย โอ้คักอะไรทุกคน เป็นน้ำมันนั้นเลยเนาะน้ำ แกงมันใหญ่ไปเลย โอ้ คักอะไรนี่ โอ้โหปุ๊
มาลาได้
ถอยไปเด้อ โอ้คน โอ้
ระวังกระทำเป๊ะเด้อล้มมาเด้อ
โอ้ ตายแห้งเลยทุกคนเลย โอ้ ไป โอ้เห็นหน่อไม้เนี่ย เราโหยขึ้นมา หน่อไม้ก็เอา
บ่ได้กระถางเอาหน่อไม้บ่ได้
อืม
มีสีเขียว
ตอนนี้เราเลาะห้วยขึ้นมา ตัดตุยตัดตุยเลาะห้วยขึ้นมาตัดเหล้าเลย แต่ว่าเราไปจักทางออกว่านี่ ยังอยู่ในดงอยู่แต่ว่ามาพอเฮ็ดเอาเฮ็ดก้อนมานี่
มาลงทุนกับการลงป่า
ฮะเฮ็ดตับ เออ
เพื่อ
มีต้องห่วงนะ
เอาเฮ็ดเพื่อกินประทังชีวิต
เออ <laughs> เอาเฮ็ดตับก่อนนี่ มักหลายๆนี่ โอ้ เอาเอาเอาเชื่อถุงมีบ่
โอ้
ผู้ ล่ามไปปุ๊ทุกคนเลย นี่
เชื่อ เชื่อ
โอ้ คักเลยด้วยนี่
จ่ออีกบ่
มีหลายผู้ อ่านี่
เดี๋ยวมันหุกไปแล้ว
หักเอาเลย โอ้งามเลยเห็ดตาบนี่นะ ตาบตีนเห็ดตาบขาว
ทุกคนคือตาม
หืม
ทุกคนคือตาม
เหมือนบ่
เหมือนให้ตามอยู่บ่
บ่แม่นกลมๆไม่แม่น
ฮะ
แม่นบ่
ก็แม่นแล้ววะบ่คือ เนาะ
นี่แม่น
เฮ้อคือเห็ดตาบก็ดอก บ่
ขึ้นเป็นคือเลย
นี่แม่น
ฮะ
หืม
เฮ็ดเลยเฮ็ดน้ำอ้อตามคอนนี่นะ
นี่แม่นบ่ไหม
เออ
หาก
น้ำอ้อตามคอนนะ
หากขึ้นจะคิวเลยขึ้นนะ
นี่แม่น คือนี่แม่น
คือเลยเด้อมึงเนาะ
กลิ่นมันนะเบิ่งหน่อยจ้ะ
ฮะ อันแรกขึ้น
อืม
นี่แม่นนี่แม่นแล้ว
กลิ่นมันดมมึงเนาะ
ฮะเออ โอ้ทุกคนนี่
อืม
มองให้มันเฮ็ดตาบ คือเลยเด้อนี่ เฮ็ดด้วยเฮ็ดโปะเลยเนาะ แต่ว่า
กลิ่นขิว
ขึ้นคิวทุกคนเลยโอ้
มึงจะนั่นกูจักละ
แบบนี้อันตรายเด้อแบบนี้เด้อ
อืมบางคนเก็บไปแกงเลยได้นี่นะ
ไม่ทราบข่าวว่าคือ
พวกเฮาพวกกินมันมีเนาะ
อืม
เฮ็ดตาบมันจะหอมอันนี้ผัดคิวๆเบิ่งคือแม่นเลยเบิ่งนะนี่ ฮะเมียวเมียว ผู้มาออกบ่หลายเด้อพะเนอะอยู่
อืม
เต็มอยู่เพิ่นคุณนะ โอ้ เอาทุกคน ตอนนี้ก็ที่เฮาก็ออกมาได้ละฮอดทางง่ายละ ถือว่าปลอดภัย เฮาบ่ได้นอนในแถวกลางดงกลางป่านะเนาะ <laughs> นำมาเรื่อยๆนำมาเรื่อยๆตามเข็มทิศนั่นแหละทุกคนเลย เบิ่งเข็มทิศนำ ออกได้บัดนี้เอาวันนี้ก็สิกลับเมื่อแคมป์พุ่นละ นี่ทุกคน จังแม่งไปเลยเฮาหูคอยกันนี้นะ ปู้เอาเหล้าเชื่อเลยกะ
หนึ่งเลิกมาเลย
ยางตายเอาโลด <laughs> เอาน้ำเชื่อเมยเชื่อแล้วมีอ้อควักกับเมยควักล่ะ นี่ ถอเหล้าเข้าไป พุดพิษเนาะโอ้ได้ผลเลยทุกคนเลย เบิ้งเป็นอะไรนี่ ฮะ เรียบร้อย
กี้นะ
เอาทุกคน ตอนนี้คอยเข้ามาฮอดบอลละ แม่งไม้เอาหูกินนี่นะ แล้วก็พี่ออก พี่ออกหาก็ได้
อืม
เอาเหล้าเขาบอกห้อยเอาเหล้าเชื่อ <laughs> เย็นเหล้าเฮา
อืม
เอาน้ำเชื่อกับชะม้อยอยู่ได้เอาเหล้าเย็นเชื่อแล้วก็พูดพิษเนาะ โอ้ตัว
คันมีอ้อจะให้ดัดแล้ววันนี้เนาะ
โอ้ อันนี้ไม่ได้นอนมันตีควักควักอยู่
<laughs> ให้ดัดแล้วนี่
แมงกีชาบแบบ รุ่นบินนี่ทุกคนเลย โอ้อันตรายแบบนี้
เห็นสัตว์รุ่นหนึ่งเมื่อกี้นี่เต็กมันควัดนั่นไปกว่า
อืม เข้าไปในเลย
ดุดเลย อืม
เอ้ามันนี้ก็จุ่มเฮาก็
เมื่อกี้น้อยนะเต็กเลย
ไปการมาก็ได้ กระทางก็ได้ชองตัวแล้วทุกคนเลย วันนี้ก็จะได้ พักผ่อนก่อน หาบนอยู่บนนอนได้วันนี้ได้
ระวังขนาดนั้นสัตว์
มื้อเช้ามันมื้อเช้าพุ่นละเฮาสิไปลาดเช้าตื่มอีกทุกคน
กี้น้อยนะ ควัดน้ำผม
เอาสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละทุกคน ติดตามต่อมื้อเช้า